สวัสดีเหล่า Exile ทุกท่านด้วยนะคะ เมื่อวันที่ สอง กันยายนเนี่ย ทาง จี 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 ได้มีการอัปเดตใหม่ขึ้นมา เป็นลีกที่กำลังจะมาถึงนี้ Path of Exile
Heist
เบื่อแล้วชาวสวนมาเป็นโจรบ้างดีกว่า เรามาดูรายละเอียดกันก่อนดีกว่านะคะ ท่าเรือกองโจร ตรงนี้นี่น่าจะเป็นที่รวมทุกๆอย่างเกี่ยวกับการปล้น แน่นอนว่าเราจะปล้นคนเดียวไม่ได้
The big one.
The big one. The big one!
สิ่งที่ต้องมีก่อนทำการปล้นก็คือ หนึ่ง ต้องมีคอนโด สอง ต้องมีตี้สี่คน สาม ต้องไปคุยกับเลสเตอร์ เมื่อกี้พูดถึงไหนนะ
รอแป๊บ
เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าในการปล้นแต่ละครั้งเนี่ยจะมีอุปสรรคมากมาย และนั่นเราก็ต้องไปจ้างวานโจรรับจ้าง ที่มีให้เลือกกันถึง สิบสาม คนเลย และมิมคิดว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีหน้าที่ไม่เหมือนกันนะ อย่างเช่นขนเสบียง สะเดาะกุญแจ พังประตู สร้างสะพาน โจรพวกนี้จะมาแก้ปัญหาให้เรา เราไม่ต้องไปตีลังกาหกตลบหลบเลเซอร์นะ ยืนสวยๆก็พอ ไม่ได้จ้างกันฟรีๆนะจ๊ะ น่าจะต้องใช้เงินหรือว่าเหรียญตราในการจ้างด้วยนะคะ สามารถใส่ของให้กับเหล่าโจรได้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้กับพวกเขา ทำหน้าที่ได้ดีขึ้น ปลดล็อกได้เร็วขึ้น ลดค่าธรรมเนียมลงก็ได้ด้วยเช่นกัน เวลาลงไปปล้นเราก็ต้องมีแผนที่ถูกต้องไหม เราจะได้รู้ว่ามีกับดักอะไรบ้าง จะได้จ้างโจรได้ถูกคนนะคะ มีเส้นทางอื่นไหม มีห้องลับหรือเปล่า เส้นทางหลบหนีอยู่ตรงไหนประมาณนี้ แล้วมันก็จะมีไอเทมที่เรียกว่าบูปรินแล้วก็อีกอันนึงที่จะเป็นเหมือนกระดาษม้วนๆ มีคิดว่าน่าจะเป็นเหมือนการลง map แต่เปลี่ยนเป็นการปล้นแทนนะ อ๋อ แล้วก็ระวังด้วยล่ะ ถ้าปล้นไม่สำเร็จแล้วก็เราจะไม่ได้ของมาเลยนะคะ เครื่องประดับกองโจร เครื่องประดับชนิดพิเศษ ใส่ในช่องพิเศษ สามารถหาได้จากการปล้น เอาไว้เพิ่มจำนวนการ drop ของได้มากยิ่งขึ้น เช่น มีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เวลา Legal Orb นะคะ drop มันจะเปลี่ยนเป็น X แทน หุยล่ำซ้ำ เพิ่มจำนวน Rose Marker ที่ drop จาก monster สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Rose Marker ก็คือเหรียญตราที่เราจะเอาไว้จ้างเหล่าโจรนะคะ อันนี้มีว่าน่าสนใจมากเลยนะคะ มีการเพิ่ม Quality แบบพิเศษเข้ามาในหินเจม อันนี้จะได้จากการปล้นเท่านั้นนะ ความพิเศษของมันก็คือ มันจะสุ่ม mod ใหม่ขึ้นมา หนึ่งเม็ดจะสุ่มได้ถึง สาม mod เลย ยกตัวอย่างเช่น skill นี้ Hero of Agony ปกติแล้วเวลาเรากด Quality เนี่ย เราจะได้ mod เพิ่ม Movement Speed ของ minion มา แต่พอมาเป็น Quality แบบพิเศษ มันจะกลายเป็นเมื่อโจมตีมีโอกาส เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะ Infect Wither เป็นเวลา สอง วิ Infect Wither นี่ก็คือ monster จะโดน Damage Chaos แรงขึ้นนะคะ Blade Vortex Quality แบบปกติจะเพิ่ม Area Effect แต่พอมาเป็นแบบพิเศษมันจะกลายเป็นดูดเลือดจาก Damage หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้า Quality แบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะดูดเลือดถึง สองเปอร์เซ็นต์ เลย อู้ น่าสนใจ ของส้มเวอร์ชันจีนแดง เป็นของส้มเหมือนกันแต่ mod ไม่เหมือนกัน เช่นโล่ทูโกฮาม่าฟอร์เทส ต้นฉบับเพิ่ม damage totem ของก๊อปนั้นเพิ่ม damage skill brand ของก๊อปหาได้จากการปล้นเท่านั้นนะคะ สุดท้ายแล้วจะมี gem ใหม่เพิ่มเข้ามา สาม skill ไอเทม unique ยี่สิบห้า ชิ้น การ์ด สิบสอง ใบ ก็จบไปแล้วนะคะกับลีกแห่งการวิ่งราว จะมีอะไรเพิ่มเติมรอดูอัปเดตต่อไปนะ ก่อนหน้านี้ไม่ได้อัพคลิปยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ มีไม่ได้เข้าไปเล่นเลย ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามแล้วก็รอคลิปอยู่ ยังไม่ได้โดนอุ้มหายไปไหนนะคะสำหรับวันนี้มิคงต้องขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า